คือมันเหมือนกับการสร้างสนามแข่งขันที่เท่าเทียมกันนะครับ ทุกคนเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน ต่อสู้กันด้วยหลักฐานชุดเดียวกัน จะไม่มีใครต้องมาเจอเซอร์ไพรส์หรือโดนเล่นงานด้วยหลักฐานลับที่อีกฝ่ายแอบไปหามา มันแฟร์สำหรับทุกคนครับ
บนถนน กฎหมาย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาอยู่ในศาลเนี่ยผู้พิพากษาเขาเอาข้อมูลจากไหนมาใช้ตัดสินคดีกันแน่ เขาแอบไปดูข่าวหรือฟังเรื่องที่คนเขาเมาส์กันมาได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงกฎเหล็กที่เป็นหัวใจของความยุติธรรม ที่เรียกกันว่าพยานหลักฐานในสำนวนครับ คำถามที่เห็นอยู่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย ดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะครับ แต่คำตอบของมันเนี่ยซับซ้อนและน่าสนใจกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยทีเดียว และนี่คือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาไล่เรียงทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานสำคัญสุดๆ ไปจนถึงสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้น และข้อยกเว้นต่างๆ ที่แม้แต่นักกฎหมายเอง ก็ยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดกันเลยดีกว่า แนวคิดพื้นฐานที่ทำให้การต่อสู้ในศาลเนี่ยมันยุติธรรม ไม่มีการแอบเอาข้อมูลจากที่อื่นมาใช้เล่นงานกันแบบไม่แฟร์ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าผู้พิพากษาไปได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับจำเลยมาจากเพื่อนบ้าน แล้วเอามาใช้ตัดสินคดี แบบนี้มันจะยุติธรรมเหรอครับ แน่นอนว่าไม่ นี่แหละครับคือเหตุผลที่กฎหมายเขาขีดเส้นไว้ชัดเจนเลยว่า ทุกคำตัดสินต้องมาจากหลักฐานที่อยู่ในสำนวนอย่างเป็นทางการเท่านั้น ห้ามเอาข้อมูลนอกสำนวนเข้ามาปะปนเด็ดขาด คือมันเหมือนกับการสร้างสนามแข่งขันที่เท่าเทียมกันนะครับ ทุกคนเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน ต่อสู้กันด้วยหลักฐานชุดเดียวกัน จะไม่มีใครต้องมาเจอเซอร์ไพรส์หรือโดนเล่นงานด้วยหลักฐานลับที่อีกฝ่ายแอบไปหามา มันแฟร์สำหรับทุกคนครับ แต่แน่นอนว่ากฎหมายก็มีเหตุผลนะครับ เรื่องที่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้ว อย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก หรือเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับตรงกันในศาลแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาของศาลมาพิสูจน์กันให้วุ่นวายต่อไป ทีนี้เรื่องมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ แล้วถ้าเกิดว่าหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราต้องการเนี่ย มันดันไปอยู่ในแฟ้มคดีอื่นล่ะ จะทำยังไง เราจะดึงมันมาใช้ในคดีของเราได้ไหม ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือกระบวนการเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยขึ้นอยู่กับว่าแฟ้มคดีนั้นมันอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในศาลเดียวกันเรื่องก็ง่ายหน่อยศาลสามารถเรียกมาดูได้เลย แต่ถ้าอยู่คนละศาลอันเนี้ยจะเหมือนการส่งจดหมายข้ามหน่วยงานเลยครับ คือต้องทำเรื่องขออย่างเป็นทางการมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าพอสมควร และขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ข้ามไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว คือถ้าทำไม่ถูกต้องต่อให้หลักฐานชิ้นนั้นจะสำคัญพลิกคดีได้เลยก็ตามศาลก็จะมองไม่เห็นมันครับ เหมือนกับว่ามันไม่มีตัวตนอยู่ในคดีนี้เลยพอพูดถึงเรื่องการดึงหลักฐานจากคดีอื่น ก็เลยมีคำถามต่อมาว่า แล้วหลักฐานที่เคยใช้ในการพิจารณาในขั้นตอนก่อนหน้าอย่างเช่น การไต่สวนฉุกเฉินต่างๆ เนี่ย เราจะเอากลับมาใช้ในคดีหลักได้ไหม คำตอบก็คือ โดยทั่วไปแล้วได้ครับ เพื่อความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หลักฐานที่ผ่านการตรวจสอบและนำเสนออย่างถูกต้องไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องมาทำซ้ำซ้อนให้เสียเวลาครับ แต่มีดอกจันตัวโตๆเลยนะครับ คือหลักฐานนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับประเด็นของการไต่สวนครั้งก่อนโดยตรงเท่านั้น เช่น ถ้าเป็นการไต่สวนเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราว หลักฐานที่นำสืบก็ต้องเกี่ยวกับความจำเป็นเร่งด่วน จะเลยเถิดไปพิสูจน์เรื่องแพ้ชนะในคดีหลักเลยทีเดียว อันนี้ไม่ได้ครับ และทั้งหมดที่ว่ามาก็นำเรามาสู่ความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ในโลกกฎหมายที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่า ข้อเท็จจริง กับข้อกฎหมายครับ คือศาลเนี่ยนะครับเขาจะถือว่ากฎหมายใหญ่ ๆ ของประเทศอย่างรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้พิพากษาต้องรู้เองอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องเอามาพิสูจน์กัน แต่พอเป็นกฎระเบียบย่อยๆ อย่างประกาศกระทรวงหรือกฎหมายของต่างประเทศ กฎหมายกลับมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่ฝ่ายที่อ้างต้องเอามาพิสูจน์ให้ศาลดูครับ เหมือนกับการพิสูจน์หลักฐานชิ้นอื่นๆเลย น่าสนใจใช่ไหมครับ ซึ่งไอความแตกต่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันอยู่บ่อยครั้งในวงการกฎหมาย และที่น่าสนใจก็คือ บางครั้งคำตัดสินของศาลฎีกาในเรื่องเดียวกันเป๊ะๆก็ยังเคยมีที่แตกต่างกันไปเลยครับ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่จะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดชัดขึ้นไปอีก เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในแฟ้มคดีแท้ๆเลยนะ แต่กลับถูกมองข้าม ไม่ถูกนับเป็นพยานหลักฐานที่จะใช้ตัดสินคดีได้ เอกสารพวกนี้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวประกอบในสำนวนครับ คือมันจำเป็นเพื่อให้การพิจารณาคดีมันดำเนินไปได้ แต่เราไม่สามารถใช้มันเป็นนักแสดงหลักเพื่อตัดสินว่าใครผิดใครถูกได้ อย่างเช่นคำฟ้องก็เป็นแค่การเปิดเรื่อง ไม่ใช่บทสรุปของเรื่องนั่นเองครับ รายงานของพนักงานคุมประพฤติเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ คือข้อมูลในรายงานนี้จะถูกนำมาใช้หลังจากที่ศาลตัดสินไปแล้วว่าจำเลยผิด เพื่อดูว่าจะลงโทษยังไงให้เหมาะสม แต่ข้อมูลเหล่านี้จะไม่มีผลย้อนกลับไปทำให้คำตัดสินว่าผิดหรือถูกเปลี่ยนแปลงไปได้เลยครับ แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ทรงพลังยิ่งกว่าพยานหลักฐานทั้งหมด นั่นก็คือคำรับหรือคำรับสารภาพ เมื่อฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อเท็จจริงที่อีกฝ่ายกล่าวหา ประเด็นนั้นก็จะจบลงทันที ไม่ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์กันให้เหนื่อยอีกต่อไป เหมือนการยอมแพ้ในประเด็นนั้นๆไปเลยครับ พอฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่ากฎระเบียบเหล่านี้มันดูยุ่งยากซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือเกราะป้องกันที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมของเราโปร่งใส เป็นธรรม และคาดเดาได้ เพื่อให้แน่ใจว่าผลของคดีจะมาจากหลักฐาน ไม่ใช่จากอคติหรือข้อมูลที่อยู่นอกสำนวน สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อกระบวนการยุติธรรมให้ความสำคัญกับความจริงในสำนวนมากขนาดนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความจริงแท้ๆมันไม่เคยถูกนำเสนอเข้ามาในห้องพิจารณาคดีเลย ระบบที่เน้นความถูกต้องตามขั้นตอนแบบนี้ จะสามารถค้นหาความยุติธรรมที่แท้จริงได้เสมอไปหรือไม่ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ Hey Jude Law School.